มาเตรียมตัวเตรียมตัว
ตั้งโต๊ะตรงนู้นเลยสองคนหัวชนเลย นนนน้อง
อ้าวสวัสดีครับพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กันที่
น้องจะเป่าด้วยเลยมัน Happy birthday เดี๋ยวน้องจะเป่า
อะไร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้จุดเสร็จก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้เป่าเดี๋ยวให้เป่า
ปอย ปอยอย่าเพิ่งเป่าก่อนยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวให้เป่าเดี๋ยวให้เป่า
ไง
อ่ามาโอเคโอเคโอเคมาเดินมาเดินมาเดินมาอ่ะเดินมาเดินมาเดินมา
มา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเราเพลงยังไม่จบเลยไหม Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าแล้วจะเป่าแล้วเป่า
เอาเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย เออโอเค Day to เอา
เป่าบ้างให้น้อง
เอามามามาเป่าเร็ว
ให้เบบี้
เอาคนนี้มาเป่าหน่อยมาเป่าหน่อย
เป่ามาก
เออให้ให้
อ่า
ให้เบบีเป่าด้วย
ลูก
ฮุบ
เป่าเลยครับ
ฮุบ อีกทีโอ้ย ขอมีส่วนร่วม ขอมีส่วนร่วม
วิทยากร เจ้ามา
อดใจไม่ไหวแล้วนี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวเอาช้อนมาเอาช้อนมา เอาช้อนมาโอเค ไหม
อะไรอะลูก
หนูได้เป่าเค้กไหมโอ้ยเม็ด
อะไรอะไร โอ้ยไม่ได้
เม็ดเม็ด
เดี๋ยวติดคอ
เม็ดทานตะวัน